เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ปราณีหญิงสาวต้องห้าม ปราณี หญิงสาววัย30 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพัง ที่บ้านไม้ยกสูง ปลายนาท้ายหมู่บ้าน เพราะพ่อแม่ของเธอ ได้ล้มหายตายจากไปกันหมด เมื่อฤดูฝนอันน่ากลัวมาถึง ในคืนนี้มีฝนตกลงมาอย่างกระหน่ำท่ามกลางเสียงฟ้าร้องดังสนั่น หลังคาของชาวบ้านบางหลัง ถูกลมพัดปลิวว่อนกระจัดกระจาย ไม่ต่างจากบ้านไม้ปลายนาของปราณี ที่หลังคารั่ว และน้ำฝนกระเซ็นผ่านเข้ามา ตามรูผนังของไม้ ปราณีรีบนำกระมังมาลองน้ำฝน เธอหวาดกลัวกับภัยธรรมชาติแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง เมื่อฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องได้ซาลง เธอจึงมองลงมาที่ทุ่งนาด้วยใจที่หวิว พอบรรยากาศมันช่างมืดมัว ท้องฟ้าสีดำมืดสนิท ทำให้จิตใจของเธอยิ่งผวากับสิ่งรอบด้าน ระหว่างที่ปราณียืนเหม่อลอยอยู่นั้น ประตูบ้านของเธอเปิดออกมาเสียงดัง ปราณีหันหลังกลับมาตามเสียงถึงกับผงาเพราะเห็นไอ้คิดยืนยิ้มให้เธอ เหมือนคนโรคจิต เธอตกใจร้องกรีดดังลั่น
มึงเข้ามาบ้านของกูทำไมไอ้คิด
กูมาหามึงนะสิปราณี ไอ้คิดพูดไปเสยยิ้มไปด้วยความเมา ทันใดที่มันปรีตัวเข้าหาปราณี แล้วกอดเธอไว้แน่น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไร้ความหมาย มาเป็นเมียกูเถอะนางปราณี มึงหนีไปไหนไม่รอดหรอก ปราณีดิ้นสู้สุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงกายของไอ้คิดได้ ในคืนนั้นเธอถูกไอ้คิดขืนใจอย่างน่าเวทนา ก่อนรุ่งสางไอ้คิด ได้รีบหนีออกจากบ้านของปราณี เธอทนทุกข์ทรมานอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งความอายและความเกลียดชังที่มีต่อไอ้คิด แต่เธอไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับใครได้ เธอเลี่ยงที่จะไม่พบปะผู้คน และไม่ค่อยเข้าวัดทำบุญเหมือนเช่นเคย มีวันหนึ่ง ที่เธอต้องจำใจเดินผ่านบ้านไอ้คิด เพราะที่วัดมีงานบุญ ซึ่งเธอจำเป็นต้องไปช่วยงานอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่แล้วขณะที่เธอกำลังเดินก้มหน้าก้มตา เดินผ่านหน้าบ้านของไอ้คิด ที่ตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนๆทำการซุบซิบนินทาเรื่องของเธอ แล้วหันกลับมาจ้องปราณีด้วยสายตาหื่นกาม แล้วหัวเราะเยาะเธออย่างน่าพอใจ เธอได้แต่รีบเดินหนีจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เมื่อมาถึงวัด ปราณีมีน้ำตาคลอเบ้า จนป้าเมี่ยงหญิงสูงวัยอายุ60ปี ที่พบเจอกันที่วัดอยู่เป็นประจำได้ถามไทยว่าเกิดอะไรขึ้น
เอ็งมีเรื่องเศร้าใจเหรอปานี เล่าให้ป้าฟังได้นะ ฉันกลัวจ้ะป้า ฉันไม่อยากอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้ว
ป้าเมียงได้ยินเช่นนั้นไม่ถามอะไรต่อ แต่ป้าเมียง ได้ชวนเธอไปอยู่ด้วย เพื่อว่าป้าจะช่วยอะไรได้บ้าง พอป้าเมียงกับสามีเอง ก็ไม่มีลูกด้วยกัน ทำให้ไม่มีใครคอยดูแลยามแก่เฒ่า เธอจึงตอบรับคำเชิญ พอจะได้ไม่หวาดกลัวกับการกลับมาของไอ้คิดอีก ในวันที่ย้ายเข้ามาอยู่ ปราณีได้พบกับลุงศักดิ์ สามีของป้าเมีย เธอสวัสดีทักทายด้วยความอ่อนน้อม นี่หรือปราณีที่ป้าเมียงเล่าให้ฟัง เป็นสาวเป็นแส่ อยู่คนเดียวไม่ดีหรอก มาอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ ทันใดนั้นป้าเมียง ก็กลับมาจากตลาด
อ้าวน้องหนู มาแล้วหรือ ทำตัวตามสบายนะ
ดูเหมือนว่าการที่ปราณี มาอยู่กับลุงศักดิ์จะเป็นไปได้ด้วยดี แต่คืนอันแสนโหดร้าย ก็เกิดขึ้นอีก ในคืนนั้นขณะที่ปราณี กำลังเคลิ้มหลับ จู่ๆกลับมีมือปริศนา ลูบคลำขาของเธอ จากปลายเท้าขึ้นมาบริเวณต้นขา จนปราณีต้องสะดุ้งตื่น เพราะคิดว่าเธอนั้นฝันไป ห้องที่มืดมิด มีแต่แสงไฟลอดเข้ามา เธอจึงเห็นชายคนหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอจึงลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว
ลุงศักดิ์จะทำอะไรฉัน
แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อ ลุงศักดิ์ใช้กำปั้นชกเข้าไปที่ท้องของเธอ จนปราณีจุกท้อง พูดอะไรไม่ออก ลุงศักดิ์ใช้โอกาสนั้น ขืนใจเธอจนสำเร็จ เอ็งห้ามบอกเรื่องนี้กับป้าเมี่ยงเด็ดขาด ไม่งั้นข้าไม่เอาเอ็งไว้แน่ พูดจบลุงศักดิ์รีบวิ่งหนีออกไปเพราะกลัวว่าป้าเมี่ยงจะมาเห็น ปราณีร้องไห้ครวญคราง กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่คิดว่าชีวิตของตัวเอง จะเจอกับสิ่งเลวร้ายแบบนี้ถึง2 ครั้ง เธอรวบรวมสติ แล้วรีบเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านป้าเมียงในคืนนั้นเลย และกลับไปยังบ้านของตัวเองอีกครั้ง พร้อมกับคิดว่าพรุ่งนี้ ต้องไปที่ไหนสักแห่ง เพราะกลัวว่าป้าเมี่ยงจะมาตาม แล้วเธอก็ไม่สามารถจะปริปากอะไรได้ วันรุ่งขึ้นปราณี ได้เข้าวัดไปหาเจ้าอาวาส แล้วบอกว่าจะขอบวชชีไปตลอดชีวิต เจ้าอาวาสจึงทำตามประสงค์ของเธอ แล้วให้ไปอยู่ที่กุฏิท้ายวัด โดยที่ให้เธอช่วยเป็นผู้ดูแลทำความสะอาด ในบริเวณวัด และเรื่องข้าวปลาอาหาร ที่ญาติโยมนำมาถวาย หลังจากนั้นประมาณ3 วัน ป้าเมี่ยงก็มาพบกับแม่ชีปราณี ซึ่งป้าเมี่ยง ก็ตกใจอยู่ไม่น้อย ว่าเธอออกจากบ้านมาทำไม แต่ก็ได้แต่อนุโมทนาบุญ กับสิ่งที่แม่ชี ตัดสินใจบวชชีในครั้งนี้ ชีปราณี พบเจอกับความสุขสงบ กับการปฏิบัติธรรมโดยการตัดกิเลสได้หมดสิ้น รุ่งเช้าของอีกวัน เจ้าอาวาสและลูกวัด ออกบิณฑบาตกันหมด เหลือก็แต่พระสัง ที่นอนป่วยอยู่ในกุฏิ เจ้าอาวาสจึงฝากฝังชีปราณี ให้เอาข้าวเอาน้ำไปให้ เมื่อมาถึงกุฏิ ชีปราณีจึงเข้าไปดู ว่าพระสังเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเห็นว่าไม่ออกจากกุฏิมาหลายวันแล้ว
พระสังลุกไหวไหม ตื่นมากินข้าวกินน้ำก่อนเถอะ
จากที่พระสังนอนหันหลังอยู่ กลับมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาพรวดพราดอย่างรวดเร็ว พระสังจับแขนแม่ชีทั้งสองข้างเอาไว้แน่น
หยุดนะพระสัง จะทำอะไรฉัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ชีปราณี ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีฮึดสู้ เธอรีบสะบัดแขนที่พระจับอยู่ แล้วเตะเข้าไปที่หว่างขา พระสังร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วขณะที่ชีปราณี กำลังจะวิ่งหนีออกจากกุฏิ พระสังได้ดึงแขนของเธอ และผลักให้ล้มลงจนร่างกายกระแทกพื้น พระสังนั่งคล่อมเธอไว้ แล้วหยิบเชือกมารัดที่คอของชีปราณี เขาพยายามใช้แรงมือเกร็งเอาไว้ จนชีปราณีกระทืบเท้า ดิ้นไปดิ้นมาจนแน่นิ่ง สุดท้ายเธอสิ้นใจไปในที่สุด เมื่อชีปราณีกลายเป็นศพ เธอก็ยังไม่วายถูกพระสังกระทำชำเรา แล้วนำศพของเธอ ไปฝังไว้ที่ป่าช้าเก่าหลังวัด และพระสัง ยังแกล้งป่วยเพื่อไม่ให้เจ้าอาวาสสงสัย และให้ท่านคิดว่าชีปราณี ได้หนีออกจากวัดไปเอง ชีวิตของเธอช่างแสนอาภัพ ดังถูกคำสาปให้กลายเป็นเช่นนี้ แต่แล้วความแค้นที่มีของชีปราณี กลับปลุกเธอขึ้นมาจากหลุมศพ กลายเป็นผีเฮี้ยนในทันที ชีปราณีร้องไห้โหยหวน ราวกับฟ้าดินลงโทษ แต่หน้าตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท กับสามชายชั่ว ที่ทำกับเธอไว้ ชีปราณีจึงเข้าไปเล่นงานพวกมันทีละคนในคืนวันฝนพรำไอ้คิดนอนเมาอยู่ในบาร์ ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น
ไอ้คิด มึงตายซะเถอะ
ขณะที่ไอ้คิดลืมตางัวเงียอยู่นั้น ผีปราณีใช้มือตบเข้าไปที่หน้าของมัน เธอตบอยู่หลายครั้งจนส่างเมา ปราณีไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอใช้ขวดเหล้าทุบเข้าไปที่หัวของมัน จนของเหลวสีแดงไหลนองพื้น เธอปล่อยให้ไอชิดนอนตายช้าๆ แล้วหันไปเล่นงานศัตรูคนต่อไป ซึ่งนั่นก็คือลุงศักดิ์ ขณะที่ลุงศักดิ์นอนหลับอยู่ข้างๆป้าเมีย ผีปราณี ได้ขึ้นไปนั่งคล่อมที่ท้องของลุง จนแกสะดุ้งตื่นร้องโอดโอย ป้าเมียงได้ยินเสียงของสามี จึงตกใจตื่นขึ้นมา ด้วยสภาพที่เห็นปราณีนั่งคล่อมลุงศักดิ์
นางหนู เอ็งทำแบบนี้ทำไม ผัวป้ามันข่มขืนหนู มันต้องรับกรรมที่ก่อไว้
สิ้นคำผีปราณี ใช้หมอนอัดไปที่หน้าของลุงศักดิ์แล้วใช้มือกดลงไปจนแกดิ้นทรมาน ป้าเมียงได้แต่ร้องขอให้เธออยู่ แต่ความแค้นที่มี ยิ่งทำให้ปราณีกดหมอนแน่นขึ้นไปอีก จนลุงศักดิ์ ได้หมดลมหายใจลง จากนั้นเธอได้หายตัวไป เพื่อจะไปจัดการกับศัตรูคนสุดท้าย นั่นก็คือพระสัง ผีปราณีปรากฏตัวต่อหน้าพระสัง ขณะที่กำลังจะเตรียมตัวออกไปบิณฑบาต
มึงฆ่ากูได้ กูก็ฆ่ามึงได้ ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
มึงตายไปแล้วไม่ใช่หรือว่าอีปราณี ผีปราณีพุ่งเข้าถีบพระสัง ด้วยความแค้นอย่างสาหัส แล้วใช้เท้ากระทืบไปที่หน้าอกของพระสังอย่างแรง พระสังสวดมนต์อย่างไม่เป็นภาษา แต่ก็ไม่สามารถต้านเธอไว้ได้ ท่านใดผีปาณีใช้แรงทั้งหมดถีบเข้าไปที่คอของพระสัง เสียงร้องสุดท้ายของพระสัง ทำให้เจ้าอาวาสเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น จนพบว่า ปราณีกลายเป็นผี ที่ฆ่าพระสังอย่างโหดเหี้ยม ปราณีนั่งลงพนมมือกราบเจ้าอาวาส แล้วเล่าเรื่องราวอันแสนโหดร้าย ที่เธอได้พบเจอมา เจ้าอาวาสจึงพนมมือหลับตา จนเห็นว่าในอดีตชาติ ปราณีเคยทำไม่ดีแบบนี้กับทุกคนที่เธอฆ่า พวกเขาสาปไว้ จนเวรกรรมมันยังตามติดตัวมาในชาตินี้ ชีปราณีจงตั้งจิตตั้งใจ ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมเหล่านี้เถิด ในเมื่อชาตินี้ได้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้แล้วจนหมด อาตมาขอให้โยมน้อมรับผลบุญที่เคยทำมา แล้วจงไปอยู่ในภพภูมิที่ดี จากนั้นเจ้าอาวาสให้พระลูกวัด ไปขุดศพของชีปราณีขึ้นมา และนำมาบำเพ็ญกุศล ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี และเรื่องราวของเธอ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้คนในหมู่บ้าน และเป็นตำนานสืบไป เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ